สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยครับ วันนี้พามาชมแปลงข้าวโพดนะครับ ได้เวลาเกี่ยวแล้วนะครับ ที่หลังจากที่ได้รีวิวมานะครับ ตั้งแต่ปลูก ฉีดยาทำรุ่นนะครับ วันนี้ก็ครบ105 วันนะครับ อันนี้เกี่ยวสดค่อนข้างจะเกี่ยวสดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นพันธุ์แปซิฟิก789นะครับ พันธุ์คู่ดั้งคู่เดิม สังเกตว่าจะสดนะครับ ต้นยังเขียวอยู่เลยนะครับ แล้วก็ฝักแห้งแล้ว จะเป็นพันธุ์ไหนไม่ได้นะครับ นอกจาก 789 แปซิฟิกนะครับ ร่องก็จะเป็นร่องคู่นะครับ 40 80 รถเกี่ยวจะเกี่ยวได้3แถวนะครับ เขาจะไม่ไปหน้าเต็มปากนะ เพราะว่าข้าวโพดมันสด ก็เลยต้องเน้นเกี่ยวช้าแล้วก็ไม่ต้องกินเข้าไปเยอะนะครับ ถ้ากินมากมันจะออกตูดเยอะนะครับ สังเกต นี่ครับ ดูฝักแห้งหมดแล้ว ถ้าเกี่ยวแห้งกว่านี้ก็ อยู่ที่พื้นแล้วนะครับ ฝัก ใครท่านใดที่เป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพด 789 ก็จะรู้ดีนะครับว่า พันธุ์789เนี่ยเป็นพันธุ์ที่ต้องเก็บสดนะครับ ถ้าเก็บแห้งนี่คือ ฝักกองกับพื้นหมดเลยนะครับ ถ้า120 วันเต็ม เราก็ต้องไป สู้ราคากับความชื้นเอานะครับ ว่าเรา ความชื้นเท่านี้ได้ราคาเท่านี้นะครับ แต่มันจะหนักนะครับ ถ้าเป็นข้าวโพดชื้น แต่ก็ราคาก็อาจจะถูกกว่าข้าวโพดที่แห้งกว่านะครับ เป็นธรรมดานะครับ รถเกี่ยวจะเป็นรถเกี่ยวกวักทั่วไปนะครับ ไม่ใช่หัวบิด ถ้าเป็นหัวบิดเนี่ยความชื้นก็จะน้อยกว่านี้หน่อยนะครับ ความชื้นก็จะดี แต่ ที่ผมเลือก หัว แบบนี้มามันจะ หนึ่ง ช่วยย่อยได้นะ เพราะว่ามันเกี่ยวต้นเข้าไปแล้วก็ย่อยออกมา เวลาเราถ่ายหมกจะถ่ายง่ายนะครับ แล้วก็ ไม่ต้อง รอเวลานาน สามารถถ่ายหมกแล้วก็ ปั่นให้ดีปลูกต่อได้เลยนะครับ ถ้าเป็นหัวบิดเนี่ยมันจะค่อนข้างต้น มันจะยาวนะครับ ฝักฝึก มันดูดไปก็จริงนะครับ แต่มันจะไม่สับหมกต้นให้เรานะครับ ก็แล้วแต่คนชอบครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับผม ก็ รถเกี่ยวชุดนี้ก็จ้างกันมานานแล้วนะครับ ก็เลยไว้ใจอยู่เจ้านี้เจ้าเดียวนะครับ จะสังเกตได้ว่าเกี่ยวช้านะครับ จะไม่เกี่ยวไว เพราะว่าข้าวโพดมันสด เกี่ยวไวไม่ได้นะครับ ถ้าเกี่ยวไวเนี่ยข้าวโพดจะ ออกเยอะ จะไปเห็นอีกทีก็ตอนเราถ่ายหมกนะครับ ถ่ายหมกฝนตกมานี่ขึ้นเยอะมาก ถ้า ที่เกี่ยวเลี่ยเยอะๆนะครับ อันนี้ก็มีขึ้นบ้างนะครับ ไม่ใช่ไม่ขึ้นเลย ก็ยังมีเลี่ยอยู่บ้าง เพราะว่าข้าวโพดมันสดนะครับ สรุปให้คร่าวๆก็แปลงนี้ก็ได้ 24 ตันนะครับ กลมๆก็คือ 23 ตัน 800 กว่าโลนะครับ พื้นที่ 15 ไร่ก็ได้ไร่ละเกียนกว่าหน่อยๆนะครับ ตัน 5 ไม่เกินตัน 6 นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ผลผลิต สีสวยครับ 789 ก็สีจะประมาณนี้นะครับ เหลืองๆส้มๆ ช่วงที่ผมเกี่ยววันที่ 9 กันยานะครับ ได้ราคาตอนนั้นความชื้น 35 นะครับ เกียร์ละ 10,000 ถ้วนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ